ทุกคนมีข่าวดีสำหรับคนอยากมีบ้านมาบอก เตรียมเฮกันได้เลย จริงๆก็เฮได้ตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมแล้วแหละ เพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเขาผ่อนคลายมาตรการ แอล ที วี ชั่วคราวแล้วนะคะ แปลว่าตอนนี้กู้ซื้อบ้านได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเต็มๆ ไม่ต้องมีเงินดาวน์เลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังแรก หลังที่สอง หลังที่สาม ก็กู้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลย จากเดิมเนี่ยบ้านหลังที่สองจะกู้ได้แค่ เก้าสิบ หลังที่สามก็กู้ได้ แปดสิบ ตอนนี้กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดค่ะ แถมบ้านหลังแรกเนี่ยที่อยากตกแต่งต่อเติมกู้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าบ้าน คือมันดีมาก ใครเนี่ยที่เล็งบ้านไว้ โอกาสทองมาถึงแล้วนะคะ ไม่ต้องรอเก็บเงินดาวน์นานๆอีกต่อไป แต่แต่แต่อย่าลืมนะ แม้จะกู้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ธนาคารเขาก็ยังดูเรื่องของความสามารถในการผ่อนชำระของเราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใครพร้อมแล้วรีบไปเช็คคุณสมบัติกับธนาคารที่เล็งไว้ได้เลย หรือถ้าไม่มีเวลาไม่รู้จะต้องเริ่มต้นยังไง ทักถามเราได้ที่อนันตราไลฟ์ขามใหญ่ได้เลยนะคะ
คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆ ยิ่งกว่าคุ้ม คุ้มทุกสิ่ง คุ้มที่อนันตรา จองเพียงแค่